สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองสตูดิโอ หมายถึงเงียบสตูดิโอ นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Among Us นะฮะ หรือเรียกอย่างนี้ว่า หรือเรียกอย่างว่าเดี๋ยวจะตัดใส่นะฮะ เดี๋ยวจะตัดใส่ให้ดู นะฮะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชมมาละ ไม่รู้ว่ามันได้ไหม มา แป๊บนึงนะ เริ่มเลยพิมพ์หาห้อง เร็วนะเว้ยเนี่ย เข้าเซิร์ฟนี่เซิร์ฟนี้ดีกว่า ไม่ใช่เซิร์ฟห้องนี้ นี่ไปเติมมา เว้ย ไม่ได้ครับ ดูนี่ อู้ แต่ผมไม่เล่นอ่ะ ไม่ได้เติมไม่ได้เติม แค่ใช้นี่เฉยๆไม่เป็นไร มา
บักด้ามึง
รอคนเข้า
บักด้ามึง อื้อทำไมล่ะอื้อจ้ะ
เสียง ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร
มึงเล่นหลายๆเขา มึงโยมเลยละเลียนเลย
มาแล้ว
เอาไปนำแน่จ้าเลย เอาโทรศัพท์ไปให้มันน้อง บ่มีเด้อ
บ่เอาเด้อเซิร์ฟมาเนี่ยเขาเรียนสิขอครับ ไม่เสียเงินได้